สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เฮาออกมาอยู่สวนพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้า มาพี่น้อง ผักสังเกตเบิ่งพี่น้อง หมากถั่วหมากแตง อ้าพี่น้องหมากถั่ว หลังจากที่บ่ได้ออกมาดนแล้วพี่น้อง ป๊าดออกมาบัดนี้เจอ ถั่วงามอยู่แล้วพี่น้องป๊าดโธ่ ผักหอม มีทุกอย่าง อ้าวหมากแตงบ่นี่หมากอิหยังหมากบวบหมากอึ โอ้เว้าผิดเว้าถูกอ้าโธ่ มื้อนี้มีงานอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละเฮาสิเก็บไปเฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นผักถั่วของไผเฮาก็เอาเบิดแต่บ่แม่นของเฮาบ่ได้เนี่ยโห อันนั้นเห็นก็งามป๊าโธ่ทั้งหดทั้งเก็บ บรรยากาศดีพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสมันเสียงนกเสียงหนู อ้าอันนี้หอมเทียม หอมบัว ว้าโธ่มะเขือ งามอีหลีป๊า พี่น้อง นะพี่น้องหมากถั่วนะ อืมโธ่แต่จะอ่อนเนาะนี่กินได้หรือบ่บ่ฮู้ อ่ากินได้ทุกอย่าง นี่นะหมากแตงอ้าโธ่ แตงอิหยังนี่นะแตงจริง อืมโธ่สวยๆพี่น้องอุดมสมบูรณ์คักอีหลี วันนี้ฮดผักนี่ป๊าเป็นคะน้า อืมโธ่ เอาผักอันนี้เอาเป็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งหรือว่าแกงบ่หมากอึบ่ป๊า มาแตงพุ่นเลยนะ กินได้อ้ายนะ อ้าโธ่ หมากอึพี่น้อง ปลูกอันนี้ก็ป๊าโธ่กระดอกกระเดียแท้มาอึนะ อ้าโธ่สมบูรณ์คักอีหลี นี่นะ มาโทษตอนนี้ฟังพุ่นเลยซะ เจ๊ดอกเหรอ ป้าโธ่ กระดอกกระเดียแท้นี่นะ ชิมได้อ้ายนะ ป้า ไอ้ยะ บ่ซั่นนะ อิหยังคืองามกระดอกกระเดียนี่นะ มีเทิงบ่อ๋องามกระดอกกระเดียนี่นะ โพดโพกินบ่เบิดดอก ไปหายบ่มาจากบ้านก็ ห้าผักสาวบ้านบ่ อะก้อย ผักละบาทพี่น้องเอ้ย มันก็คุ้มอยู่ดอกผู้ขายนะ ผู้ซื้อก็คุ้มแล้วของบ่ได้ปลูก อันนี้โอ้เพิ่นสิรดน้ำได้เนาะเพิ่นสิบำรุงได้ อืมโธ่ <laughs> มีทุกชนิดถั่วนะ
ยกมาดูหาโทอีก
อันนี้บ่ผักระบาดนะ ขี่ไล่ๆแบบนี้นะ
โตดังๆ
นี่นะผักระบาด มันก็คุ้มอยู่มันยาวตามสองผักก็อิ่มแล้วผู้เดียวนะ อืมโธ่ เอาแบบค่าต้นเราเป็นนั่นได้ ซื้อซอยในเด้อพี่น้องผักระบาดพอได้ค่าหามน้ำ ซื้อกระแลม ให้เด็กน้อย อืม สุดยอดอหลี ตอนเช้าๆของวันอาทิตย์วันที่สิบหกพี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้ โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคนถ้าผู้ใดมาโชคดีก็ ส่งส่งมาทางนี้เด้อพี่น้องพอได้ค่าบัตรเติมเงินป้าโถ หมักถั่ว กระดออันนี้นะ อือหือ สุดๆเลย อันนี้หมักแตงยังแตงเหลืองก็มีบัดนี้ อ่า ยัวๆโลดแตงเหลืองก็มี ปลาถั่วหมักถั่วหมักถั่ว นี่ป่าเนาะ โคตรผัก อืมโธ่ แต่จะอ่อนเนาะนี่นะมะเขือนี่ก็พ่อมะเขือ เอาแล้วผักกระเดานะ มะก้อย อืมโธ่ สุดๆ อืมยัวๆนี่นะ คณะหดน้ำผัก อืมมีน้อง แม่น้องคำแพง หลานชายเพิ่งมาแต่เตะบอลตื่นแต่ตีห้า เป็นสาย อันนี้นะหมักถั่วนะเป็นโพดโพดดอก ถั่วขาวอันนี้
แล้วว่าไปก่อนโต
อืม
โอ้ ไปข้างในโทรศัพท์นี่อู้อันนั้นก็ดีเออ
ป๊า ด
มาแล้วไอ้แช่ไอ้เธอใต้บ่อย่าให้แช่หับน้ำคือโตเผาไปเพราะเธอห้อยเผาแล้วเว้ย
มาอูบนะไปแล้วกระดกกระดอยนะ หึงเพื่อเลยนะ ปาดมาจากบ้านนี่นะ
มาละสาวบ้าน
อ๋อโธ่โผดโผมาอูบไปเรียกว่าเป็นก็ได้นะ บูสั่งว่าวก็เห็นก็เป็นบ่ว่าวดังเห็นเป็นโลง อ๋อโธ่ ปูห้องกากากไว้นี่เป็นโลงเด้อ อันเรื่องมาอูบแดงนะ
นี่มันแนวน้อยอันนี้มาแต่กรุงเทพได้
อ๋อเจ็ดดอกนี่แตงแล้วนี่เป็นนี่เราคุโลคุโลอยู่ อืมซ้ำแต่สิขาย โอ้ยแตงนี่มะอูบบ่อยนะ
อืม
มะอูบแดง
ฟักทองจ้า
เออ
เออบ่จักอะไรล่ะเขาเอิ้นว่าฟักทองภาษากรุงเทพน่ะ
อะก้อย โอ้ยข้อยก็ฟัดแต่เกิดข้อยก็ฮู้นี่แหล้ว
เออบ่จักบ่ฟักทองอะไร
เห็นอยู่สิได้ยินอยู่ผักทองแต่มีผู้นั้นมันสิซื้อชี้แบบนี้
ผักทองเลิงของผักบัวละดอก
อันนี้น่ะมันโล่งซ้ำนี่บ่
อันหนึ่งอันชุมมันอูบบ่ทั้งเตกทั้งนี้ทั้งทั้งเตกนี่
อันนี้น่ะมันโล่งซ้ำนี่บ่
เออความเต็มที่มันได้ทั้งนั้น
อากอจะไปเอ็นแล้วกินจะทอดบ่ อืม โอ้ย เนี่ยน้อยก็ดอเห็นว่าก็แต่เลือยิ้มสับแต่ไม่กล้ากิน ปานห้องเทียม นี่นะบรรยากาศพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนา หดสวนกัน
โอ้ยแล้วอยู่เสื้อได้เลยนะตั้งโบนะเสื้อแม่งอย่างรถทางนี้ไปซ้ำเลย โทรปกติมันโทรหา
ได้หน่อยก็ขายหลายได้หลายก็ไว้กินพี่น้อง ยัวๆโลด
ยังเลิกค่ะไปเลย พักงานแล้วแล้ว
ยังไปเลือบาทนี่ โหดมีเทิงที่หุ่นสูงเนาะ
เทิงได้คือว่าเอาซ้ำเทิง
ก็เดี๋ยวโหดแต่เงาโหดเมื่อทางปลายแล้วบ่
เกสรมันเด้
เออ บ่ไปแต่น้ำหมดก่อนแท้นะน้องนะ
โอ้ย อย่าบอกว่ามันเป็นตะมืดนะเฮ้ยแต่ขี้โมแล้ว
เอ็นในเรือบาทนี่
สูบช่างก๊อก
อ้าโกอุกอังเอามโนล่มโลด สู้เลยเอ็นในเรือแก้ชลไทยออกมา
เอาแก้ธุรกิจปะนะ
เออ นะเพลงนี้มันก็ขืดพ่อ ว่าแล้วจะเป็นอาสาสูบวันนี้ ข้างมันหักบ่
เอ้เฮามันมาเฮามาแล้วมันตุ้ยตุ้ยคอย มันเองมันก็ได้ลมพัดมันเอง
อืมอ่าโธ่ ไม่ได้หดมื้อนี้ก็ท่าวันเสาร์หน้าพุ่นแล้ว มาแต่นี่ก็ดกอหลี
เด้ของค่อยนี่บ่เบิ่งดูของนั้น
อืมโธ่
จนว่าอัน
อยู่เถิงน่ะบ่
วางนั่นว่าปะก้อนน่ะออกมาแต่ละมือเขาไม่เบิ่งเอาผลละพวกนี้เขาว่าค่อยบักกะโป
แตงบ่
ไปช่องเขา
เอาเลือดเถิงเด้อ
ทางคูคนทางนั้นพักนั่น
นี่
เป็น คุณคุณคุณแต่งจริงจะมี
ขายขายขายประกาศขายอย่างเดียว
อันน่าถามอยู่คนผู้เคยมาเอาแตง
อืมโธ่ ในนี่ก็ได้บ่คุโลคุโลอยู่
นี่ก็ได้ แตงไข่
แตงเป้ยเนี่ยนะเฮาๆนี่
อันนี้เขาห้องว่าแตงไข่
ไอ้ยะ พี่น้อง พอดีอันนี้นะ พอดีแลม
แล้วมันสุก
อืมโธ่ ไอ้ยะ โธ่กระปูกระปูจะตามขันนี่นะ อืมโธ่ โพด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  น้อยๆนี่ก็ดกขนาด อืมโธ่ ความอุดมสมบูรณ์ บ่ได้สมบูรณ์ปานใดแล้วมันน้อยมันใหญ่ ปีแล้วนี่หลายกว่านี้บ่ ปาโทษอันนี้ก็หลายเลยเด้อผู้ คุโลคุโลอยู่ พูน นะส่งสิน้อยเราก็มือเลยแล้วก็ทั้งว่าก็หลาย นี่แหละพี่น้องว่าความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง
เรามือจับหันละ โอ้ที่เจ้าหรือจับหันเหล่า ขยาบ่
เอาละพี่น้องเฮามาเก็บภาพเนาะ ออกมาให้มันนะรีวิวสวนผักสวนหญ้าพี่น้อง จากนั้นก็เฮาก็จะได้ปิดคลิปแล้วพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องบ่าวไซพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกดกระดิ่งเนาะพี่น้องแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี